เป็นไงบ้างวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเต็มเลย
ครับก็ดีใจมากเลยก็ไม่ได้มา จัดงานตรงนี้นานแล้วครับ ก็ดีใจมากเลยที่แฟนคลับมาให้กำลังใจกันแน่นเลยมีชั้นสองด้วย
วันนี้เราก็มาร้องเพลงด้วยแต่เราสึกได้เพลงร้องเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
วันนี้เราก็เอา
มาร้องเพลงด้วย
เป็นไงบ้าง
ครับผม
ใช่
ใช่ไหม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกวันนี้ได้ร้องเพลง
ครับ ก็ได้มาร้องเพลงในงานดีๆก็ดีใจครับ แล้วก็ ก็เป็นร้องเพลงของโฟร์ทครับเป็นเพลงใหม่ชื่องอครับผมก็จะเป็นเพลง OST ครับของซีรีส์ล่าสุดครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่า
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะคิวงาน
อะไรนะครับ คิวงาน
ถึงปี
อะไรนะครับถึงปีหน้าถึงปีหน้าแล้วครับถึงปีหน้าแล้วก็ รับงานได้เรื่อยๆครับรับงานได้เรื่อยๆก็ยังพร้อมทำงานอยู่ครับ แล้วก็ อยากร่วมงานกับหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ ศิลปินหลาย ๆ คนครับ
แต่ที่แน่เห็นว่าจะบินไปต่างประเทศไปหาแฟนๆต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปไทเปกันครับของเป็นเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตของ Run the World คอนเสิร์ตครับก็จะมีไปอีกหลาย ๆ ประเทศครับ แต่ว่าประเทศที่กำลังจะไปคือไทเป
คือแฟนต่างประเทศรอเจอเราได้เลย
ถูกต้องครับผม
เป็นไงความพร้อม
อย่างล่าสุดที่เราไปอยู่บนเวทีเราหลุดว่าปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์คู่กัน
ไม่รู้เลยคนนี้
ใครพูดจำได้ว่าใครพูดที่บนเวที
คือก็มีเรื่อยๆแหล้วเพราะว่าเราเป็นคู่กันนะแล้วก็ต้องมีโปรเจกต์ที่มันอยู่ด้วยกันตลอดนะเพราะว่าเราไม่ไปไหนแน่นอนเจมีไนน์โฟร์ทไม่ไปไหนแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงครับ แต่ว่าก็จะมีโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์หรือโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์
ก็คือพูดได้ใช่ไหม
ก็คือพูดยังพูดไม่ได้ครับ
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อะไรครับ
ค่าปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอคะยังจะมี
คือผมรักแฟนคลับแค่ไหนคือพี่ถาบอกว่า 300,000 ยอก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 เราเล่นเล่นคืออยากให้รอลุ้นดีกว่าไม่บอกแค่นี้แหละว่าจะมีโปรเจกต์ลับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรอยากให้เราติดตามใช่
อย่างเจมีไนน์เป็นยังไงบ้างครับว่าโปรเจกต์ลับเจมโฟร์ท
ครับผมก็
เป็นแบบไหนอะ
ที่จะต้องแถลงเดือนนี้หรือเดือนหน้านี่แหละแถลง
เดือนหน้าเดือนหน้า
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ใจหน่อย
อะไรนะ
ใจหน่อยเจ
ผมไม่รู้เรื่องจริง
ไม่ใช่คือ26พฤศจิกายนนี้จะได้เห็นเจมโฟร์ทบนเวทีไหม
เอารู้วันที่แล้วด้วยเหรอ
26พฤศจิกา26พฤศจิกาคือวันแถลงข่าวเหรอหรือว่าอ๋อ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยวันอะไร
ก็รอลุ้นไง
รอลุ้นดูแล้วกัน
รอลุ้นอยู่
เป็นไงบ้างพอเราปล่อย spoil ตรงนั้นไปหลายคนก็ไปจับว่าจะต้องเป็นโปรเจกต์อะไรหรือว่าซีรีส์หรือว่า
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะของปีหน้าผมยังไม่ได้ถ่ายเลย Scarlet Heart ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ถ้าสมมติคุณอยากตอบ
ครับ
อยากตอบ
ได้ผมตอบได้หมดเลยครับผมจริงใจต่อ พี่ตลอดครับ อะไรครับผมขี่ม้าครับ
อธิบาย
ไปเรียนขี่ม้า
สรุปว่าอยากทำอะไรถ้าปีหน้าต้องร่วมงานโปรเจกต์
ถ้าปีหน้าอยากทำอะไรเหรอครับ ถ้าร่วมโปรเจกต์กับเจมีไนน์ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นซีรีส์กับเจมีไนน์นะครับใช่ใช่
เจมีไนน์ไงได้เล่นเราเป็นยังไงบ้างปีหน้า
ยังไม่ได้อะไรงง ก็คือร่วมงานกันอยู่แล้วยังไงก็ได้เจอเจมีไนน์โฟร์ทอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ร่วมงานกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็จะอยู่ไปเรื่อยๆครับ
เออ
อืม
จะอยู่ไปจนกว่าคนจะไม่ support
ไม่งั้นพี่ถามสมมตินะอันนี้คือสมมติถ้าต้องเล่นซีรีส์ด้วยกันน่ะเจมมีนายอยากเล่นอะไรกับโฟร์
ถ้าสมมุติว่าจะเล่นซีรีส์ด้วยกันอยากเล่นเป็นบทอะไรเหรอครับ
เล่นบทไหนสมมติ
บทอะไรก็ได้ครับพร้อมหมดครับ
แล้วโฟร์น่ะถ้าไม่ขี่ไม่ชวนไปขี่มาแล้วอยากเล่นเป็นอะไร
เออ อะไรครับ
ถ้าไม่ชวนไปขี่มา
ก็ อยากเล่นเป็นบทแบบ โตขึ้นไปหน่อยครับ
อืม
อยากขึ้นมหาลัยแล้วครับ
ก็คือไม่อยากขาสั้นแล้ว
ใช่ อยากขึ้นมหาลัยแล้วอยากใส่ชุดนักศึกษาแล้ว
อย่าเป็นวัย มหาลัย
อ่า
ครับ
อ่ะไม่งั้นฝากซีรีส์ปีหน้าเออไม่ใช่ฝากโปรเจกต์ปีหน้า
ครับฝากซีรีส์เอ้ยโปรเจกต์ปีหน้า
เอาที่นะ
ไปเคิร์มไป
โอ้จ้านะ
เออ
ที่มาร์คสอนมาอันนี้มุกตลก
ฝากโปรเจกต์เจมีไนน์โฟร์ทปีหน้า
ครับก็ฝากโปรเจกต์เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยว ไม่ ฝากโปรเจกต์ของเราสองคนไม่รู้ว่าจะเดี่ยวหรือจะแยกไงเออก็ฝากด้วยครับผมก็ เร็วๆนี้ก็จะได้ดูกันครับ
ตอนนี้เรากลายเป็นเขาเรียกนะไอดอลฟันน้ำนมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างหลังจากเราเลี้ยง
ไอดอลฟันน้ำนมคืออะไรครับ
ฟันน้ำนม
ลูกกลางงาน เลี้ยงลูกกลางงานมาแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
คือช่วงนี้ก็มีแฟนคลับแบบว่าเด็กๆรุ่นแบบจิ๋วๆอะไรเงี้ยมาเป็นแบบซีพี่โฟร์ทพี่เจมบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นไอดอลของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมก็มีไอดอลเป็นแบบรุ่นพี่ในวงการบันเทิงพอแบบได้เห็นเขาแล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาดีใจมากเลยที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นหลังๆให้มาทำงานเหมือนเราอะไรเงี้ยก็
พี่โฟร์พี่เจมส์20เราดูแลแฟนคลับแก๊งนี้ยังไงบ้างฟันน้ำนม
แก๊งฟันน้ำนมยังไงบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่โฟร์ทจะเป็นคนดูแลเด็กมากกว่าครับ
ครับครับก็
ผมเล่นกับเด็กไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เฮ้ยแต่เห็นมีคลิปหนึ่งเราสายตาอ่อนโยนมากนะเจอแฟนคลับเด็กน้อยอ่ะ
เออ
คือเรียกว่าอะไรผมอ่ะคือคนที่ชอบเด็กนะแต่ว่าหมายถึงไม่รู้ว่าจะเข้าหาเด็กยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟร์ทเนี่ยถ้าเจอเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าหาแล้วไปเล่นกับเด็กเลย
เออใช่แต่ว่าก็ไม่สามารถแบบดูแลได้ทุกคนหรอกอย่างเออก็จะเป็นแบบคนๆไปแต่ว่าเราก็พยายามทำตัวให้มันเป็นคนดี ทำตัวให้มัน ทำตัว <laughs> ถึงแม้ว่าจะผมก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรแต่ว่าก็พยายามทำเป็นแบบอย่างให้
เทคสองโฟร์เอาใหม่
ก็จริง